Viens, Malika, les lieux des enfers, jette déjà les larmes sur les ruisseaux sacrés qui coulent calme sobre, éveillés par les chants des oiseaux tapageurs.
คนใดถึงบ้านใจของพี่
You like Ifan?
กิจกรรมนะครับ ขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือกับผมด้วยนะครับ
หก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  กับตาตังมา
อันนี้อันนี้เกมที่หนึ่งนะครับ เกมใบ้คำครับ จะมีรูปภาพอธิบายด้วยด้วยมือห้ามพูด
ลิงไม่ได้อาบน้ำครับ
นี่ครับชะนีครับ
เฮ้ยเฮ้ยบังไว้บังไว้บังไว้บัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Hey, this is bro. I don't know why I. This one.
ตามเหมือนกัน
อะไรวะ อันเนี้ยหมู อันเนี้ยอะไรวะ หมูป่า
Oh my god.
ก็ทำกิ กติกานะครับ เพราะว่าพูดชื่อผิดนะครับ
อ่า
โปเกมอนนะไม่โปเกมอน
เนี่ยโอ้ easy easy easy
นกกระจอกเทศอ่าเดี๋ยวดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ
ฮิปโปโปตัวนี้เชิญครับ
กรรมการโหดร้ายมาก ทำเองไม่เป็นไรนะ
คนนี้ละคน อายุเท่าไหร่กันเนี่ย
รักเลย ปเกียวปเกียว
เออพี่เก่งเหรอ พี่เก่งเอ้ย
เกมเกมที่สองครับเก้าอี้ดนตรีนะครับ จะใช้ผู้เล่นทีมละสามคน
เนี่ยชูถ้วยด้วยกัน
อันนี้อันตรายอันตรายเพราะมันเหลือทีมเดียว เกมเกมที่สามนะครับเรือบกเรือบก
ไม่แล้วแก๊งนี้วางแผนอย่างดีนะใครอยู่หน้าอยู่หลังอ่ะ
อันนี้เกมที่สี่นะครับเกมสุดท้ายเป็นเกมแบบ เกมทำให้ลูกโป่งแตก
เกมนี้คุ้นคุ้นเคยเกมนี้ ขย่งอีกแล้ว
อ้าว
ไม่โกง
เอาเห็นกันหมด
เอาอะไรไปจิ้มเมื่อกี้
ไม่มี
ไม่จิ้มนะ
ไม่มีคำว่าโกงหรอก
โอ้ที่สาม
ที่สองที่สองที่สองกลุ่มสี่ครับ ที่ต่อไปครับที่หนึ่งนะครับได้แก่ กลุ่มสองครับ
เราจะไปติดตามคลิปนี้ที่ BG Channel นะครับ กด subscribe.
ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
In this moment I can feel it, that my life keeps flashing by. This emotion creates the notion that there's nothing left to hide. And this time I get this feeling that there's no one left behind. Our time has come to notice that we crossed the last divide. You and me tonight, sing out like a choir, choir, shout it to the sky until our hearts catch fire, fire. You and me tonight. Shout it to the sky. Together we are one.